ตอนนี้เราก็ ลองว่ากันสักเที่ยวดูกันนะทีละ5 4เลยนะ5 4 5 5 3ลองว่าดูนะ อินทรีย์22คือ จักขุนทรีย์โสตินทรีย์ฆานินทรีย์ชิวหินทรีย์กายินทรีย์ก็คือภาษาทรูปห้า ใช่ไหมเราจำดูจำไม่ยากแล้วนะต่อมาก็เป็น สี่ก็คือมณินทรีย์อิทธินทรีย์ปุริสินทรีย์ชีวิตินทรีย์อย่างนี้สี่แต่แล้วก็มาเป็นเวทนาห้า เวทนาห้าก็คือสุขินทรีย์ทุกขินทรีย์โสมนัสสินทรีย์โทมนัสสินทรีย์อุเบกขินทรีย์อย่างนี้ แล้วก็ต่อมาก็คือเป็น พละห้าก็ได้เราจะว่าพละห้าก็ได้นั่นนะก็เป็น สัตทินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ แต่แล้วก็มา โลกุตระปัญญาโลกุตระปัญญาก็จะมีสามระดับก็จะเป็นอนัญญาตัญญสามีตินทรีย์อัญญินทรีย์อัญญาตาวินทรีย์อย่างเงี้ยนะได้ไหมจำได้ไหม
อัญญาตา ได้
ถ้าได้เนี่ยต้องลบดูเลยก็ว่ากัน
ลองดู
<laughs> ต้อง
ลองเลย
เห็นไหมเอาละเดี๋ยวก็ไม่กล้าละเดี๋ยวเกิดออกในการออกอากาศด้วยจะอายก็ไม่เอาเนี่ยเดี๋ยวชาวบ้านไม่จะขำเขานะเอาแค่นี้ก็พอแล้ว เอาละฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากให้ไปท่องที่บ้านแล้วกันเนาะ ไปท่องให้จำอินทรีย์22นะ ต่อไปแล้วก็ เนี่ยนะดูนิดหนึ่ง ในหน้าต่อมาก็จะเป็นพระองค์ก็ในวาระทั้ง4เนี่ยนะพระองค์ก็จะทรงแสดง ตามลำดับของวาระนะก็จะเป็นแสดงปทโสธนวาระก่อนแล้วก็จึงจะมาแสดงปทโสธนมูลจักกวาระแล้วก็จึงจะแสดงสุทินทริยวาระแล้วก็สุทินทริยมูลจักกวาระตามลำดับอย่างนี้ไปเรื่อยเนี่ยนะ ตอนนี้ในปทโสธนวาระนี้ก็จะมีอยู่สองอย่างก็คือทั้งอนุโลมนัยกับปัจจนิกนัยเนี่ยนะทั้งอนุโลมนัย แล้วก็ปัจจนิกนัยอนุโลมนัยก็คือนัยยะที่แสดงเป็นไปตามลำดับเนาะแสดงไปตามลำดับจักขุจักขุนทริยันติอย่างเงี้ยนะ จักขุนทริยังจักขูติลักษณะอย่างเงี้ยนะก็เป็นอนุโลมนัย ส่วนปัจจนิกนัยก็คือณจักขุณจักขุนทริยันติอย่างเงี้ยเป็นปัจจนิกละณจักขุนทริยังณจักขูติอย่างเงี้ยเป็นปัจจนิกนัยปัจจนิกะแปลว่าตรงกันข้ามแสดงแบบนัยยะที่ตรงกันข้ามกับอนุโลมนัย หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งเราเรียกเป็นการพูดว่าปฏิโลมก็ได้ บางทีในอรรถกถาท่านใช้เป็นปฏิโลมเนาะอนุโลมกับปฏิโลม เนี่ยนะปฏิโลมก็ตรงกันข้ามเหมือนกันนะ ในลักษณะอย่างนี้เนาะ อินทรีย์22เราก็ว่าไปแล้ว ใน เนี่ยนะ ในยมกะทั้งในปทโสธนวาระเนี่ยปทโสธนวาระนี้ก็จะมียมกะยมกะก็คือ ยมกที่ยมกะ ผู้ที่จะต้องมาแสดงก็คือนำอินทรีย์ทั้ง22มาเลย ก็คืออินทรีย์มี22ก็เรียกว่าเป็น22ยมกะ อย่างเงี้ยนะทั้ง22ยมกะก็จัดว่าเป็นปทโสธนวาระเนี่ยมี22ยมกะ ก็แสดงมาทั้ง22ยมกะ แล้วก็ใน22ยมกะในแต่ละยมกะเนี่ยก็จะมีการแสดงทั้งอนุโลมกับปฏิโลมอย่างเงี้ยนะทั้งอนุโลมกับปฏิโลมอย่างเงี้ยนะอนุโลมนัยก็อนุโลมปฏิโลมปัจจนิกนัยก็อนุโลมปฏิโลมเหมือนกันอย่างเงี้ยนะ ในลักษณะนี้แสดงทั้งอนุโลมกับปฏิโลม แล้วก็ในอนุโลม และปฏิโลมเองเนี่ยมี แบ่งเป็นสองก็คือปุจฉากับวิสัชนาใช่ไหมอนุโลมเนี่ยก็จะมีปุจฉาคือถาม แล้วก็ปฏิโลมก็มีปุจฉาถามแล้วก็มีวิสัชนาคือตอบอย่างนั้นคือตอบ มีทั้งอนุโลมกับปฏิโลมแล้วก็มีปุจฉาวิสัชนาแล้วก็ในหนึ่งปุจฉา ในหนึ่งปุจฉาก็จะมีอยู่สองก็คือมีสองบทก็คือสันนิธานะกับสังสยะ จักขุอย่างเงี้ยเป็นสันนิธานะแล้วก็ จักขุนทริยังจักขุนทริยังติคุณนี้เป็น สังสยะเป็นสังสยะบท มีทั้งหมดอยู่สองหนึ่งปุจฉามีสองบทเนี่ยนะต้องนะดีเนาะ ฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็เข้าไปในรูปแบบของการแสดงเลยเนาะแล้วก็มาขึ้นในนี้นะ ปัณณติวาระปัทโสธนวาระอนุโลมนุนี่หมายถึงอนุโลม คืออนุโลมนัยนะจะก็คือหมายถึงฝ่ายปัจจนิกนัยนั่นเนาะ อนุโลมก็เราก็จะขึ้นเนี่ยนะหนึ่งจักขุนทริยยมกะอนุโลมปุจฉาจักขุจักขุนทริยันติธรรมที่ชื่อว่าจักขุชื่อว่าจักขุนทรีใช่ไหมเราก็เริ่มชำระเลยนะท่านก็แสดงเริ่มชำระบทมาเลยนะธรรมที่ชื่อว่าจักขุชื่อว่าจักขุนทรีใช่ไหม คราวนี้ จะมีรูปแบบตารางในการที่จะคิด นะก็เราก็ตั้งตารางคือหมายว่าตารางนี่หมายความว่าเป็นองค์ธรรมรวม องค์ธรรมรวมทั้งหมดของคำว่าจักขุนทริยยมกะเนี่ยทั้งอนุโลมปฏิโลมแล้วก็ทั้งอนุโลมนัยกับปัจจนิกนัยเนี่ยองค์ธรรมรวมเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็มีเพียงแค่นี้เองก็คือมี ทิพจักขุ ปัญญาจักขุแล้วก็จักขุประสาทแล้วก็จิต89เจตสิก52รูป27เว้นจักขุประสาท เว้นจักขุประสาทแล้วก็นิพพานบัญญัติในทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยเป็นองค์ธรรมรวมทั้งหมดเลยนะ คราวนี้คำว่า จักขุเนี่ยนะ เป็นคำกลางๆเป็นคำสาธารณะที่กว้าง ส่วนคำว่าจักขุนทรีย์เนี่ย จะระบุไปแล้วก็คืออินทรีย์นี่แปลว่าความเป็นใหญ่เป็นผู้ปกครอง เป็นใหญ่เป็นผู้ปกครองเลยชื่อว่าอินทรีย์เนี่ยนะฉะนั้น จักขุเนี่ยท่านแสดงไว้ทั้งหมดอยู่ สามอย่างจักขุมีสามอย่างก็คือมีทิพจักขุ ปัญญาจักขุแล้วก็จักขุประสาท นี่นะ ทิพจักขุคืออะไรตรงนี้นะเดี๋ยวเราว่านี่นะทิพจักขุก็คือพวกทุติยวิชาญาณคือทิพจักขุเนี่ยนะ แล้วก็ตติยวิชาญาณคือปัญญาจักขุแล้วก็จักขุประสาท ตรงนี้ใน ตอนนี้อาจารย์โกนท่านแสดง ตอนนี้ท่านสอนรอบที่สองเนี่ย ตรงที่เป็น ทิพจักขุ ปัญญาจักขุเนี่ย ในหนังสือหลักสูตรของอชวก็คือของพระอาจารย์โชเนี่ย ก็อายตนะยมกกับธาตุยมกเนี่ย ท่านก็จะแสดง ทิพจักขุก็ท่านจะแปลเป็นทุติยวิชาญาณคือทิพจักขุท่านใช้แบบนี้ แล้วก็ตติยวิชาญาณคือปัญญาจักขุท่านใช้แบบนี้แต่ว่าอาจารย์โกนท่าน ให้แก้ใหม่เป็น ทิพจักขุคือทุติยวิชาญาณ ท่านให้ใช้สลับกัน แล้วก็ ปัญญาจักขุคือตติยวิชาญาณไอ้ตรงนี้คือในความเห็นตมานะ ถ้าสลับแบบเนี้ยเวลาพูดมันไม่ลื่น มันไม่ลื่นเหมือนกับที่ของ ขันธ์อายตนะยมกกับธาตุยมก ธาตุยมกขันธยมกเนี่ยท่านใช้เป็นทุติยวิชาญาณคือทิพจักขุท่านใช้นี่เลยตติยวิชาญาณคือปัญญาจักขุท่านใช้อย่างนี้ ท่านใช้ในลักษณะอย่างนี้ ตอนนี้อาจารย์ท่านให้สลับแต่ว่าตรงนี้อาตมายังไม่ได้แก้ตามนะ เพราะว่าพิจารณาดูแล้วเนี่ย มันฟังแล้วมันขัดขัดอ่ะ มันไม่ลื่นมันขัดขัดก็เลยว่าก็เลยต้องใช้ตามนี้พอใช้ตามใน อายตนะยมกที่ผ่านมาแล้วซึ่งเป็นยมกที่3นะแล้วก็ ธาตุยมกซึ่งเป็นยมกที่4ท่านก็แสดงแบบนี้เนาะ ทีนี้เราก็มาดูว่า เนี่ยนะเราก็มาตั้งเราก็มาเลือกนะ มาเลือกว่า ทำอะไรบ้างที่ชื่อว่าจักขุจักขุมี3นะก็คือทิพจักขุปัญญาจักขุจักขุประสาทใช่ไหมทำที่ชื่อว่าจักขุก็คืออะไร
จักขุปัญญาจักขุปัญญาจักขุ
ใช่ไหมที่เป็นจักขุแล้วก็ ปัญญาจักขุแล้วก็จักขุประสาททั้ง3นี่เราก็เลือกนี่นะเราก็เลือกอย่าง
จักขุประสาท
เสร็จแล้วทางสยบทก็ถามว่าจักขุนทริยันติชื่อว่าจักขุนสีใช่ไหม ทั้งหมดในชื่อว่าจักขุนสีใช่ไหมเราก็บอกว่าทิพจักขุเนี่ยชื่อไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่
ไม่ชื่อเพราะทิพจักขุนี่คือ ทุติยวิชาญาณตัวนี้คือ ก็เรียกเป็นพวกอภิญญา
วิญญาณกุจิ
พวกนี้นะ คือตาทิพย์ใช่ไหมพวกอภิญญาพวกอภิญญานี่เป็นอะไรก็องค์ธรรมก็ต้องเป็นผู้ปัญญาเจตสิกไป ใช่ไหมเป็นผู้นามธรรมไป นะแล้วก็ปัญญาจักขุปัญญาจักขุนี่ก็คือ ผู้อาสวัคยญาณ นี่ก็ผู้ปัญญาเหมือนกัน อย่างนี้นะแล้วก็
ไม่ใช่
จักขุนสีนี่ก็
ไม่ใช่
ปัญญาจักขุก็ไม่ชื่อแต่ว่าจักขุประสาทชื่อเนี่ยนะชื่อ
ใช่ชื่อเฉย
เนี่ยนะ ชื่อฉะนั้นก็เป็นเท่ากับว่าที่เป็นจักขุปัญญาจักขุเนี่ยเป็นองค์ธรรมบทเดียว เพราะมีการปฏิเสธในฝ่ายสังสยบทส่วนจักขุประสาทเป็นองค์ธรรมสองบทเพราะไม่มีการปฏิเสธในฝ่ายสังสยบทคือตอบรับอย่างนี้เนาะ ฉะนั้นตรงเนี้ยก็ต้องตอบที่เป็นบทเดียวก่อนเนี่ยนะ ตรงนี้เป็นบทเดียว เป็นสองบทอย่างนี้นะ นี่นะ ฉะนั้นเวลาวิสัชนาก็จะเป็นที่ปจักขุปัญญาจักขุจักขุณจักขุนทริยังก็คือปฏิเสธเนี่ยนะณจักขุนทริยัง แล้วก็ จักขุประสาทมาตอบสองบทโดยที่ไม่มีการปฏิเสธก็จักขุนทริยังจักขุเจวะ จักขุนทริยังจะ ทุติยวิชาญาณคือทิพจักขุตติยวิชาญาณคือปัญญาจักขุ ชื่อว่าจักขุแต่ไม่ชื่อว่าจักขุนสี เนี่ยนะแล้วก็จักขุนสีชื่อว่าจักขุก็ใช่ชื่อว่าจักขุนสีก็ใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ตรงนี้เราก็ แสดงไปตามนี่นะก็เป็น ตรงนี้เราต้องขยายก็คือบอกว่าทุติยวิชาญาณคือที่เป็นจักขุ แล้วก็ตติยวิชาญาณคือปัญญาจักขุ แล้วก็ ตติยวิชาญาณคือปัญญาจักขุแล้วก็และเนี่ยนะและสองบทก็คือและจักขุประสาทเนี่ยนะ และจักขุประสาทองค์ธรรมของสังสยบทได้แก่จักขุประสาทเท่านั้น นะ คราวนี้ในจักขุเนี่ยเดี๋ยวมีขยายนิดหนึ่งก็คือ ในของ อายตนะยมก ในอายตนะยมกท่านแสดงขยายคำว่าจักขุ ท่านมีอธิบายไว้ ท่านใช้คำถามอย่างนี้นะท่านใช้คำว่า ตามีกี่อย่างคืออะไรบ้าง จักขุนี่แปลว่าตาใช่ไหมท่านก็บอกตามีกี่อย่างคืออะไรบ้างตามีท่านก็เฉลยมาว่าตามีหกอย่างคือเนี่ยนะ ปัญญาจักขุ เนี่ยนะคือปัญญาจักขุเนี่ย ตาปัญญามีห้า นะปัญญาจักขุตาปัญญามีห้า แล้วก็ ตา มังสะจักขุมังสะจักขุก็คือตาเนื้อ นะมังสะจักขุคือตาเนื้อตาเนื้อนี่มีหนึ่งก็คือได้แก่จักขุประสาท รวมกับตาปัญญา มีห้าก็เลยเป็นหก เนี่ยนะก็แต่แล้วท่านก็มาขยายคำว่าตาปัญญาเนี่ยมีห้าอย่างคืออะไรบ้างก็คือหนึ่งพุทธจักขุ เนี่ยนะพุทธจักขุได้แก่อาสยานุสยญาณ แล้วก็อินทรียปโรปริยติญาณ อาสยานุสยญาณก็คือการรู้อัธยาศัย ความเป็นไปของสัตว์ทั้งหลายเหมือนบัวสี่เหล่า นะก็เป็นการรู้อัธยาศัยของสัตว์ แล้วก็และทรงทราบอัธยาศัยของสัตว์เหล่านั้นว่าผู้นี้ควรจะแสดงธรรมบทใดที่จะให้รู้ ที่จะให้ถูกต้องต่อจริตของสัตว์นั้นๆ เนี่ยนะเช่นทรงทราบอัธยาศัย ของพระจุลปันถกใช่ไหมพระจุลปันถกเนี่ย ท่านเองเคย ท่องพระพิชัย ให้ท่องคาถาที่เป็นคาถาเนี่ยแค่หนึ่งคาถาหนึ่งคาถานี้จะมีอยู่4 บาท นะให้ท่องเพียงคาถาเดียวเนี่ยใช้ระยะเวลาถึง 3-4 เดือนไม่จำพอไม่จำเนี่ยพระพิชัยไล่ให้ไปสึกเลย เพราะว่าแสดงถึงว่าปัญญาไม่ดี ท่านก็ พระพิชัยท่านก็เป็นพระอรหันต์แล้วนะแต่ว่าการเป็นพระอรหันต์ที่ไม่มีญาณเหล่านี้ก็ยังรู้ไม่ได้ พอรู้ไม่ได้ก็เลยเอ๊ะแค่นี้ท่องไม่ได้แค่คาถาเดียวท่องไม่ได้ถึง 3-4 เดือนนี่แสดงว่าปัญญาคงจะนั้นมาก ก็เลยต้องไล่ให้ไปสึกสุดท้ายพุทธเจ้าต้องมาโปรดเมื่อรู้อัธยาศัยของพระจุลปันถกว่าให้ทำแบบนี้ไม่ได้เราต้องทำแบบอื่นในลักษณะอย่างนี้ ฉะนั้นก็เลยว่าเนี่ยการรู้อัธยาศัยอย่างเนี้ย นะ เรียกเป็นอาสยานุสยญาณนะอันนี้เป็นต้นเนาะส่วนอินทรียปโรปริยติญาณอินทรียปโรปริยติญาณก็คือรู้อินทรีย์แก่กล้าและอินทรีย์ยังอ่อนเนี่ยนะ